เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Roblox กันใน map Wisteria กัน นั่นเองนะครับผมก็ผม เอ่อเพิ่งเคยอัดเป็นครั้งแรกใช่ไหม Wisteria เอ่อเออใช่แหละอืม ก็เอ่อเกมที่ผมบอกว่าผม จำจำคลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมเล่น Super Mecha แล้วผมบอกว่าเอ่อหายไปเล่นเกมอื่นแป๊บเดียวก็คือเกมนี้แหละ ก็ ก็แป๊บเดียวไหมก็ไม่แป๊บหรอกก็เล่นประมาณ สามสี่ วันก็ประมาณนั้นแหละก็นั่งฟาร์มไปนะครับผมก็ฟาร์มมาได้ประมาณนึงแล้วอืมวันนี้ผมจะมาเก็บไอ้นี่ ซี ทู World อ่าแล้วซึ่งการที่ผมจะได้ ซี ทู World มาเนี่ย มันไม่ง่ายเพราะว่า ผมเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับอาคาสะใจเกเรก่อนนะครับผมซึ่งมันก็ผมก็เคยไปสู้กับมันหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่ามันก็ใจเกเรเกินไปนะครับผมผมสู้มันไม่ไหวก็จะมาดูซิว่าครั้งนี้มันจะใจเกเรใส่ผมอีกหรือเปล่าซึ่งวันนี้ผมเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีมากเลยผมว่าผมผมต้อง ถ้าไม่ชนะก็นะ ตังค์ตรงนี้เห็นไหมหมื่นหมื่นหนึ่งเนี่ยหายไปเลยนะ ผมนั่งฟาร์มมาตั้งนานหายเลยนะเนี่ย เนี่ยหมื่น หมื่น contribution เนี่ย contribution อะไรสักอย่างเนี่ยเออหายไปเลยนะถ้าถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยถ้าสู้กับความเกเรของอาคาสะไม่ได้นี่หายเลยนะ โอเค เราไปสู้กันเลยดีกว่าผมเอาดาบออกมาให้พร้อมเลยแล้วกันซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เป็นปานไฟนะแต่ว่าใช้ปานไฟไปสู้อาคาสะเออก็เหมือนเดิมอ่ะอืมตามศึก เอ่อรถไฟสู่ฝันนิรันดร์เลยอืมเรียบร้อยแพ้ดิรออะไร มันปานปานปานเพลิงมันแบบมัน มันมันไม่ได้มันมันสู้ไม่ไหว ก็คือก็ผมก็เลยไป reset breed มานะเป็นเอ่อเป็นปานอัศนีเออผมจะใช้สแปมแต่ skill หนึ่งนี่แหละสแปมใส่มันเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายอ่ะซึ่งอาคาสะเนี่ยมันตีแรงเหลือเกิน โอเคเราไปดูกันเลยแล้วกัน โอเคปึ๊บ โอเค ซื้อปุ๊บมันก็ไม่ได้ warp เราไปเลยนะมันจะให้ key เรามา key item นี่ จึ๊บเอามาใส่ช่องที่เก้าแล้วกันอ่า จึ๊บ โอ้ key อันนี้มันดูน่าอันตรายจังเลยอ่ะกดไปเลยแล้วกันจึ๊บ อืมอย่าเพิ่งเห็นเรานะ สะ เฮ้ยเอ้ยมันเห็นแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เองจะใจเกเรกันไปแล้วนะสะเอ๋ย ฮึบ อืมโดนไปหน่อยโดนไปหน่อยปาบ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  เฮ้ยถ้าเองใจเกเรแล้วก็แค่ต้องเกเรกว่าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกฮึบโอ้ยโดนไหมน่ะ ไม่รู้ละไม่รู้ละไม่รู้ละวิ่งไวมากอาคาสาวิ่งไวมากฟึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟึบฟึบฟึบ ขึ้นเอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ท่านั้นอะแรงท่านั้นแรงมากเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคมันตีเราแบบเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ยทำไมมันวิ่งไวจังวะ ฮึบ โอเคยังได้อยู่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  เพราะว่าถ้าเราพุ่งมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะอ้อมไปด้านหลังของอาคาสะไงก็คือมันมันจะต่อยวืดมันจะใช้ skill วืด ฮึบใช้อีกรอบโอเค อุ้ยมันก็ต่อยแรงเหมือนกันนะ โอ้โห แล้วคือเราเข้าใกล้ไม่ได้นะคุณผู้ชมก็คือถ้าเข้าใกล้ปุ๊บมันมันจะมันจะมาขี่หัวเราอะ มันจะมาขี่หัวแล้วมันจะต่อยเราฟรีอะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น bug หรือมันเป็นอะไรนะ โอ้ตอนนี้ปานเราไปแล้วจ้า ไปก่อนเพื่อนเลยจ้าปานฮึบโอเคเฮ้ยไปเร็ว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 คือถ้าเราเข้าใกล้มันมากๆเนี่ยมันจะใช้ skill ใส่เรานะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเราทิ้งระยะห่างได้เนี่ยมันจะไม่ใช้มันจะมันจะตามต่อยเราโง่ๆแบบนี้แหละ โอเคผมจะเล่น play safe ที่สุดนะคุณผู้ชมก็คือผมก็อาจจะไปเล่นคลิปแหละเพราะว่ามันก็น่าจะต่อสู้เป็นนาทีแหละสิบหลักสิบนาทีอะเออก็น่าจะนานอยู่เพราะว่าผมน่ะจะ save ก็คือให้เลือดอะถ้าลดลงไปนิดนึงผมก็จะ เอ่อรอให้มันรีกลับมาเต็มเลยนะแล้วค่อยหันกลับไปสวนแบบนี้โอเคอันอันนี้อันนี้อันนี้คือ perfect อันนี้คือ perfect perfect guard ก็คือเรา เราเราเราโจมตีได้โดยไม่เสียเลือดฮึบรอรอรอจังหวะมันเตะรอจังหวะมันเตะแล้วเราจะหันสวนฮึบโอเคฮึบโอ้โห เข็มทิศใจเกเรเอ้ยอย่า โอ้ยมันกางเข็มทิศใจเกเรไว้ตรงนั้นอ่ะโอ้โหมันโอเคเราเราอย่าโดดเลยดีกว่าถ้าโดดเดี๋ยวมันจะโดดตามเรา แม่ อย่าทำตามกันดิถ้าแน่จริงอ่ะ ฮึบ โอเคได้อยู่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  ผมจะต้องเอาให้ได้อะ See Through World อะวันเนี้ยกูต้องเอาเว้ย คือแบบคือมัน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 ถามว่ามันมันช่วยทำให้เราแรงขึ้นไหมไม่มันไม่ได้ช่วยทำให้เราตีแรงขึ้นถามว่ามันอยากได้เพราะอะไรเพราะมันเท่มันเท่ไงล่ะแค่นั้นแหละฮึบเอ้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ แล้วผมก็ได้ซื้อ <laughs> เกือบแล้วเว้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันต่อยแรงต่อยแรงต่อยแรงก็คือผมซื้อเอ่อ game pass Enchant Nose ด้วยนะเป็นจมูกของทันจิโร่เออเอามาแปะที่หน้าผมนะมันก็เลยมีเส้นแดงๆ ก็ไม่ไม่ต้องถามว่ามันคืออะไรนะมันคือ game pass เฉยๆไม่มีอะไรหรอก โอเคผมก็รอเออผมซื้อราเมงมาเป็นเข่งเลยแหละเนี่ย กินได้เลยนั่นแหละตอนเนี้ยพร้อมกิน meal ready to eat โอเครีบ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 ผมผมจะใช้แต่ปานอัศนีอิชิโนคาตะนี่แหละใช้ใช้อยู่กระบวนท่าเดียวนี่แหละ จะเป็นเซนิสึ มามามาอาคาสะอาคาสะมามามามึงจะตายแล้วดิจะตายแล้วดิ เจออิชิโนคาตะกูเข้าไปรูปแบบกระบวนท่าที่หนึ่ง ชื่อไฮเหวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ โอ้ยอยาโอ้โห โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันขี่หัวผมอ่ะ โอเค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 เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เห็นไหมเมื่อกี้นี้เห็นไหม มันมันมันจะขี่หัวเราแบบนั้นแหละคือเราเราโดนทีเดียวเลือดเราลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมเห็นไหมผมจะตายผมจะตาย คือเมื่อกี้เนี้ยผมพุ่งไปชนกับขอบไอ้นี่ขอบขอบแมปเออมันจะเป็นกำแพงล่องหนอยู่ แล้วซึ่งตอนแรกที่ผมเล่นกับเออโดมะเพื่อเอาดาบแดงใช่ไหมถ้าคนที่เล่น Wisteria เนี่ยจะรู้ก็คือมันมันมันจะไม่มีกำแพงล่องหนแบบนี้นะก็คือเราเราเราเดินได้จนจนสุดอะ โอเคแต่ไม่เป็นไร ขอแค่มันมันอยากกระบวนท่าใส่เราเยอะก็พอ ปึ๊บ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 ปั๊บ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 โอเคมุมห้อง ปึ๊บ มันจะนานเกินไปแล้วนะ ไอ้กิเลเกินไปไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยติดคอมแมปไม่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  โอ้โห ทีเดียวตายเลยเหรอ เดียวตายเลยเหรอ โอ้โห เฮ้อ สุดท้ายแล้วอาคาสะก็ยังคงใจเกเรอยู่เหมือนเดิม